เปื่อย day ครับท่านผู้ชม เปื่อย day ไปสอง day นะฮะ วันนี้วัดกันอีกห้าเกม เราจะได้เล่นสี่เกมนะฮะ ก็ไม่แน่ เพราะว่าทางเราสะดวกมากๆนะฮะสิบเจ็ดก็ไปแล้ว เมื่อวานลิควิดโยกลงมาเล่นโพยิงกีเกมเดียวก็ ไปไปแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวรอดูวันนี้ มาแข่งกันต่อใน Weekly Survival ครับ นี่ฮะ วันนี้เราจะมาเปิดโลกโซนใหม่ <laughs> อยู่มาร่วมเดือน คือเดินเข้ามานิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นนี่ฮะ อีกหนึ่งโซนนะครับ ซึ่งจะมีร้านอาหารแยกมาอีกสองร้าน อยู่มาตั้งนานไม่รู้ว่ามี แล้วก็จะมี Chinner อ่า Chinese Dinner นะครับ แล้วก็เป็น Korea Dining นะครับสองร้านซ้ายขวา ผมกินร้านขวาเนี่ยเดี๋ยวรอดูมันจะเป็นเหมือนข้าวกับซุปกิมจิหมูอะไรเงี้ย ก็น่ากินดีนะครับ
รีวิวหน่อยครับ รีวิวครับ
อย่างชอบ
ผมจะชิมให้ มันมีอะไรบ้างปลาหมึกก็เสร็จกูแล้วกันนะ
เอ้ยเอาดีๆก็ชิมน้ำอย่างเดียวอย่ามา
เอาทำไม
คนรีวิวก็ต้องลองกินดิวะมึง
แกล้ง
ใช่
โม้อะไรวะไอ้เต้ย
เออ มันต้องรีวิวรสชาติของพวกวัตถุดิบนะเว้ย
อ๋อกูสั่งก่อนเดี๋ยวมา
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยกว่าร้านนู้นเหรอ
ตัดสินใจง่ายเลย
อ่ะสรุปคืออร่อยนะครับ
โอเคฝากด้วยนะผู้ชมครับ
โอเค
ติดตามการแข่งขันครับเรากับบุรีรัมย์ฮะใครจะไป weekend ไม่รู้เหมือนกันแต่ขอให้ได้ไปแค่นั้นสักทีมสวัสดีครับ
ตอกแป๊กสมิดา
ลงทะเบียนอีกครั้งหลังจากที่ <laughs> หายไปกับโลกอาทิตย์
อย่าอย่าใช้คำว่าหายไปเรียกว่าได้เวลาพักผ่อนเลือกเลือกเวลาพักผ่อนให้ตัวเองเต็มที่ครับ
สองสามวันเอง
สุดท้ายแล้วถ้าหมดเราได้แข่งเกมหนึ่งหรือสองเกมหรือสามเกมถ้าเราเต็มที่กับมันเราก็ทำได้ครับ ไงเทอะ
เอาความจริง
จริงๆกูก็อยากเล่นสิบหกเกมแหละ
พูดให้ดูดีพูดให้ดูดี
เออทำได้แค่นั้นนะ
เตรียมลงทะเบียน เดี๋ยวเราไป set up กัน นี่มีคนถามมาเยอะให้ดูให้ดูก่อน
ใต้นม
มันติดตรงไหนก็ได้พี่เอ็นมันแค่เปิดนี่
ต้องขึ้นอีกเปล่าอ๋อนมมันอยู่นี่แหละ
ไม่ได้ตรงนี้มันไม่ได้จับไง ผมก็มีแค่นี้แหละ ร่างกายผมอะเออ
ผมก็มีแค่นี้
สูง สูงกว่าตรงนี้ก็แปะหัวนมแล้วพี่
นี่พี่อย่าไปลงนะ อย่าไปลง
เออมึงถ่าย
ลง
น้องอย่า
เป็นองค์ความรู้
อย่าเลย
<laughs> เป็นองค์ความรู้ให้กับน้องๆว่าแบบ
เปิดได้เลยไหม
วิทยาทาน เออคิดมากน้องแจน เราได้ setting นะได้เซตรอก่อน เพราะว่า จบเกมแรกใช่ไหม
จบเกมแรกเราก็เข้าเลย
จบเกมแรกเราได้เราได้เล่นต่อเลย
เต้นแล้ว
นะครับสี่เกมฮะรู้เรื่องวันนี้
เพื่อนผมขอสอง
สองเกม
สองเกมเข้าเลย ตอนนี้ก็กำลัง setting อยู่นะครับไปแล้วก็รอ setting เสร็จก่อนแล้วก็คุยนู่นคุยนี่เสร็จสับก็เดี๋ยวต้องรอเขาแข่งกันก่อน ประมาณเกมหนึ่งแล้วเกมที่สองเราก็เข้ามาในตู้เลยจะได้แบบว่าไม่ต้องมา setting ตอนเขาเขาแข่งเสร็จเขาให้เซตมันไว้เลยครับเจอกัน ใกล้เริ่มแข่งแล้วตอนนี้ เตรียมตัว เตรียมตัวขึ้นสนาม โอเคเตรียมตัวกันแล้วครับตอนนี้เข้าเราแล้วไปสู้ โอเค
ไม่กลัวแค่มันเข้าเขา เราบุกมาสามคนนะ แต่เราสู้
สี่เกม
พี่เกม
ขอสองพอ
ขอไก่เดียวให้นะ <laughs> ไม่ต้องขออะไรเยอะตอนนี้
โอเคเจอกันครับ บ๊ายบาย
เออกูว่ายังไงก็ไหวเว้ยขอแค่พวกมึงเล่นให้สนุกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้ week นี้พลาดไปอ่ะเราค่อยไปแก้ week หน้าเอาสอง week เราอาจจะได้แชมป์ week week นึงแล้วเข้าไปเลยก็ได้
พงเล่นดีมากเลยเว้ย
มามา
อะไรเอเอสู้นะ
ใจเหี้ย
เอาละ
ไอ้เนี่ยออกแล้ว
เฮ้ยนับดิ
เอาสู้ไปเลยเอาสู้เลย
เราผิดคิวไม่ผมนับก่อน
แม่งบ่อย
โอ้โหคนเดียวเลยเอาละสามสองหนึ่งเอสู้
จบแล้วสี่เกมที่ลง เป็นไงครับโค้ชอ่ะเอาโค้ชบอกก่อนว่าเป็นไง
ก็โอเคครับผมก็โอเค ก็ถือว่าเล่นดีครับแต่แค่ยังมี
ต้องสตอกัน
จุดผิดพลาดนิดหน่อย
พลาดบ้างเออ ค่อยๆแก้ไขกันไป
ยอด
ก็เหลืออีกสอง week โอกาสที่เราเข้ารอบ grand final ก็คือเราอาจจะเป็นแชมป์หนึ่งในสอง week นั้นหรือว่าอีกสอง week นั้นน่ะเราเข้า final แล้วเราทำคะแนนได้ดีหรือว่า ถัดจากอันนี้ไปอีกอ่ะก็คือสี่เกม
อืม
ที่ชิงไก่กัน ก็คือยังมีโอกาสอยู่ครับผม
เป็นไงครับสี่เกม
เดินไปเอาข้าว
อะไรนะ
ก็ก็ตอนท้ายอ่ะตอนท้ายเมื่อกี้บุรีรัมย์อ่ะก็ร้อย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 สามสิบเก้าสิบร้อยหกสิบคน
กัปตันครับ เป็นไงสี่เกมหนุกครับ นี่ถามคนนี้เลยนะ เป็นไงบ้างสี่เกม
โอ้โห เทพมาก
อะไรนะ
สี่เกม
ก็มันทุกเกมอ่ะ
เนี่ยถ้าเป็น
<sighs> แซดบอยว่ะ
ถ้าเป็นกด
ออกมาล่าเนื้อกันต่อครับวันนี้ ไหนบอกฮะเราไม่ถ่ายคอนเทนต์ซ้ำฮะร้านใหม่เราก็ถ่ายพอดีล่ามเวียดนามเขาแนะนำมาใช่ไหม
อืมใช่
เป็นร้านแบบมีปลาหมึกปลาหมึกสดนู่นปลาหมึกสดอยู่นู่น
ใช่ ปลาหมึกสด
ขาวปลาหมึกสด
ปลาหมึกสดขาวๆนั่งอยู่
ก็คืออย่างแรกอะรอให้น้ำซุปอะเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวป้าจะเอาปลาหมึกสี่ตัวมาลงให้
สี่ตัวเลยเหรอ
อืม
ไม่เลยถ่ายก่อนถ่ายตอนเราก็ทำมา
เชี่ย เชี่ย ระหว่างปลาหมึกกับกูใครจะตายก่อนกันวะ คนดูว่าผมกับปลาหมึกใครจะตายก่อนกันวะบ้าไปแล้ว
พี่เจมกินได้เหรอ
กูกินหมดอ่ะซัดหมดอ่ะจังหวะเฮ้ยตัดตาเลย
เอายังหนึ่งสอง
มันยากจังวะ
เอา มันจะร้อนหรือมันจะมันจะต่อยกูก่อนวะ
เฮ้ย ไม่กล้ากินน่ะ
ไม่ยีตากิน
อร่อยปะ มันตายยัง
เฮ้ยมันกัดปากกูมันกัดปากกู หลอกหลอก
โอ้ย
อร่อยอ่ะคือฟิลมันคือสดมากอ่ะ
มันยังหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะ
คือไม่ได้
เป็นไงโก
ก็ปลาหมึกเท tasty tasty ประมาณว่าแบบมันคือมันสดมากๆอ่ะเออมันหนึบอ่ะ เนื้อดีอะหวานอ่ะ
หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะคือมันเยอะจริงกินไม่ไหวนะฮะ อ่าฮะวันนี้วันว่างๆอีกหนึ่งวันนะฮะ <laughs> แหมว่างทุกวันเลย คือก่อนที่ปูรามจะแข่งช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ของ A เนี่ยมีกิจกรรมนะฮะก็คือเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำไปซาวน่าแล้วก็ไปฟิตเนสกันนะครับ แล้วก็เรียกว่าถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูบุรีรัมย์ด้วยครับโอเค เดี๋ยวไปเรียกว่า relax time กันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศแล้วกัน ว่า ซาวกันต่อ
เขาดูเราไม่ได้เอาใจเหรอ
ไม่เติมมั่งอ่ะแจน
อ่ะ อ่ะรีวิว
ทำไมไม่เติม
ห้องซาวมีฐานครับ มีมีหนมอยู่สี่คน คือนั่งประมาณแบบสิบนาทีก็คือแบบแห้งแห้งละเอียดยิบ
ไปฟิตเนสต่อ ฟิตป่ะ โคตรฟิตบอกเลยเพราะเพราะมันอะไร
ฟิต ฟิตเท่ากับว่าง
ว่าจริง
ประมาณแค่นั้น
ก็ตอนนี้กำลังมา
มันใกล้นะกล้อง
ที่เวทีนะครับ
วันสุดท้ายแล้วสัปดาห์แรก ผ่านแล้วทั้ง Transition ทั้ง Week Survival แล้วก็ Week Final นะครับ ก็วันนี้จบวันสุดวันสุดท้ายของสัปดาห์แรก แล้วก็กลับไป Week Survival พรุ่งนี้ก็จะไปเริ่มที่ Bottom ก่อนพรุ่งนี้เอแข่งพรุ่งนี้ไอ้พิโก้
bye bye โดนแฟดนะน่ะ อุ้ย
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 คดีพลิก คดีพลิก หนี หนีเมืองมาแชมป์
นะฮะลาจากกัน ติดตามด้วยบัตทอมนะฮะ วันจันทร์พรุ่งนี้แล้วการดับกันใหม่ เราจะพยายามให้ได้เล่นใน week survival มากที่สุดครับสัปดาห์ก่อน
ติดตามด้วยครับว่าเหรียญไหนจะ To the moon
เดี๋ยว พับจี มีไหม เดี๋ยว พับจี ลงปะ
เหรียญแจงกุลอบได้ไหม
โคตรเกลียดเลย
ไปเจอกัน เจอกันครับ เจอกัน